กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพอย่างสูงครับท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติ ก่อนอื่นเลย ที่กระผมจะได้ นำเสนอในแปดข้อปัญหาที่เราคนไทยหนักใจกันแล้วก็ห่วงใยลูกหลาน เยาวชนเหล่านี้ซึ่ง โดยข้อเท็จจริงหลายหลายท่านอาจจะได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนณสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน แล้วก็ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชน ก็อยากจะกราบเรียน ว่า กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนซึ่งอยู่ในสังกัดของกระทรวงยุติธรรมเนี่ย ทำงานในลักษณะของการปิดทองหลังพระตัวจริง น่าเห็นใจอย่างที่สุดทั้งบุคลากร ที่เป็นข้าราชการแล้วก็ไม่ได้เป็นข้าราชการก็มีอยู่อย่างจำกัด แต่ก็ได้ทำงานอย่างเต็มที่ ทุกครั้งที่ไป พวกเราในหมู่ข้าราชการ แล้วก็พนักงานราชการก็จะคุยกันว่า พระราชกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่เราทุกคนยังยึดมั่นอยู่ให้เป็นหลักชัย ในการทำงานเพื่อให้เกิดความสำเร็จ ก็คือ ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้เคยทรงมีกระแสพระดำรัสว่า อนาคตของชาติทุกชาติย่อมขึ้นอยู่แก่เด็ก เพราะเด็กก็คือผู้ใหญ่ในเวลาข้างหน้า ถ้าบุคคลได้รับการอบรมบ่มนิสัยให้เป็นพลเมืองดีอยู่ในศีลในธรรม เคารพต่อบทกฎหมายของบ้านเมืองเสียตั้งแต่ยังเยาว์ เมื่อเติบโตขึ้น พลเมืองของประเทศก็จะมีแต่คนดีและประเทศจะเจริญก้าวหน้าต่อไปได้ก็โดยต้องมีพลเมืองดีดังว่านี้ พระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ได้พระราชทานเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ เมื่อต้นปีนี้เอง ว่า วัยเด็กเป็นวัยที่สำคัญเพราะเป็นช่วงเวลาแห่งการวางรากฐานของชีวิต เด็กทุกคนจึงควรตั้งใจศึกษาและฝึกฝนตนเอง ให้ถึงพร้อมทั้งความรู้และความดีแต่ละคนจะได้มีรากฐานอันมั่นคง สำหรับพัฒนา ต่อยอดเป็นความสำเร็จความเจริญและความสุขในชีวิตวันข้างหน้า ข้าราชการ ในสังกัดกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนซึ่งกระผมได้ไป เยี่ยมมา รวมทั้งสิ้นประมาณ สองร้อยครั้ง ตั้งแต่เมื่อครั้งได้ไปช่วยราชการที่กระทรวงยุติธรรม แล้วก็มาปฏิบัติหน้าที่ราชการปัจจุบันก็เลยได้นำมา ต่อยอดแล้วก็ได้รับมอบหมายจากท่านประธานวัลลภ ตังคณานุรักษ์ว่า ในเมื่อได้เคยทำงานด้านนี้มาก่อนก็อยากที่จะให้ ทำงานนี้ต่อไป กระผมรับความกรุณาเมื่อครั้งอยู่กระทรวงยุติธรรมโดยท่านพลอากาศเอกประจินจันตองในขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ก็ได้มอบหมายให้กระผม ดูแล กำกับการทำงานของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ก็แค่อยากจะกราบเรียนต่อท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรติว่า เราได้พยายามทำทุกอย่างแม้ตราบจนวันนี้ ที่จะน้อมนำกระแสพระดำรัส ของในหลวงรัชกาลที่เก้าว่าด้วยความ รู้รักสามัคคีและความเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา ปลูกฝังคุณธรรมความดีให้กับลูกหลานเยาวชนเหล่านี้ เราเน้นว่าบุคลากรในสังกัดของสถานพินิจ และคุ้มครองเด็กและเยาวชนและศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนนี้ จะต้องเป็น ตัวจริงของแท้ที่ให้ทั้งความเมตตาความกรุณา มองลูกหลานเหล่านี้ว่าไม่ใช่คนอื่น หากแต่มองให้ได้ว่าเปรียบเสมือนเป็นลูกหลานของตนเองโดยแท้ แต่เขาได้ประสบเคราะห์กรรม ถูกครอบครัวทอดทิ้งเหมือนที่อาจารย์ปรีชาที่เพิ่งกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ อย่างเช่นพอกลับออกไปกลับเข้ามาใหม่ถามเขาว่าเอาไหนเคยให้คำสัญญากันไว้แล้ว บอกเป็นคำมั่นสัญญากันไว้ ก่อนจะออกก่อนที่ศาลท่านจะอนุญาตให้ กลับออกไปทดลองการดำรงชีวิตที่เป็นปกติสุขที่บ้านแต่ว่าจะไม่กลับมาอีก เด็กก็จะพูดกันเป็นเสียงเดียวว่า พอกลับออกไปกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มมาเฟียกลุ่มอิทธิพลนี้ก็จะรู้ทันทีเลยจะมีข่าวมาว่าเด็กจะออกอยู่แล้วแล้วก็จะพยายามเข้ามา ตีสนิทชิดชอบดังเมื่อก่อน ถึงขั้นหนักว่าให้ยาเสพเพื่อจะได้เป็นลูกสมุน เป็นข้าทาสบริวารให้กับตนเองโดยแท้ ซึ่งสิ่งนี้น่าน่าสงสารอย่างมาก น่าเห็นใจอย่างที่สุดถ้าหากว่าสังคม เรานิ่งเดียวดายแล้วก็ไม่ช่วยกันสร้าง แบบอย่างของการดำรงชีวิตที่เป็น ปกติสุขเพื่อที่จะให้เด็กๆได้ ได้เกิดความเข้าใจในความหมายของการมีชีวิตที่มีคุณภาพ ก็ได้ รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้า จากพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี กับอีกของสมเด็จเจ้าฟ้า กรมหลวงราช สารินีสิริพัชรมหาวัชร ราชธิดา ที่ทรงมีน้ำพระราชฤทัยได้พระราชทาน แก่ลูกหลานเหล่านี้ ทั้งในศูนย์ฝึกแล้วก็สถานพินิจ กระผมกราบเรียนท่านว่าศูนย์ฝึกจะเป็นหน่วยซึ่งอยู่เหนือสถานพินิจสถานพินิจจะเป็นศูนย์ราชการซึ่งเล็กกว่าแต่หากเป็นศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเนี่ยจะมีครูอาจารย์จะมีผู้เชี่ยวชาญในการ ให้ความรู้ สารถัดทางด้านต่างๆสารถัดในที่นี้ก็หมายถึงแขนงวิชาเรียนที่ เราอาจจะขอความร่วมมือจากทาง สถาบันอาชีวศึกษาหรือจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาซึ่งอยู่ในจังหวัดนั้นๆจำนวนของ สถานพินิจปัจจุบันและศูนย์ฝึกอบรมทั่วราชอาณาจักร ศูนย์ฝึกอบรมจะมีด้วยกันทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด แห่ง ส่วนสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจะมีด้วยกันทั้งสิ้น เจ็ดสิบเจ็ด แห่ง ท่าน สมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติครับ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวชรราชธิดา ไม่ได้ทรงถือพระองค์เลย กับ อีกได้พระราชทาน พระเมตตาคุณ พระกรุณาธิคุณ ให้กับ เด็กๆเหล่านี้ ทรงเล่นปิงปองด้วย ทรงเล่นแบดมินตันด้วย โดยที่ เด็กบางคนเนี่ยพูดบอกว่า เล่นไปแล้วก็น้ำตาไหลไป เพราะว่าไม่นึกว่าตนเองจะได้ มีโอกาสมีบุญวาสนาถึงเพียงนี้ ที่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินได้ ทรงพระกรุณา ไม่มองตนว่าเป็น กลุ่มชนที่มีปัญหา นั้นสิ่งนี้นั่นเองเลยเลยทำให้เราผู้เป็นข้าราชการนึกคิดไปว่า ในขณะเดียวกันเมื่อเด็กรับการปล่อยตัวโดยศาลท่านอนุญาตให้ กลับบ้านได้แล้วก็มีความประพฤติที่ดีขึ้นเป็นอย่างมากแล้วเนี่ย แต่เมื่อไปสมัครงาน ถึงแม้จะเรียนจบกศนอาจจะจบม.ต้นอาจจะจบม.ปลายอาจจะเรียนต่อสายวิชาชีพได้เรียนจบปวชหรือปวสเนี่ย ที่จะเข้าปริญญาก็อาจจะ กล่าวได้เลยว่าน้อยมาก ก็หางานยากเพราะว่า เอ่อยังยังถูก เอ่อบันทึกไว้ ว่าเป็นเด็กซึ่งเคยเอ่อ ผ่านปัญหาต่างๆเหล่านี้มาแล้วก็เคยอยู่สถานพินิจ นั้นสิ่งนี้ทางส่วนราชการก็คงต้องช่วยขบคิด ไอ้ที่เราจะไม่บันทึกไว้เลย หรือหรือจะบันทึกไว้บ้างแล้วก็เก็บไว้เป็นข้อมูลความลับชั้นสุดยอด เอ่อ จะได้ไหม แล้วก็ ทีทีนี้บางคน ซักถามขึ้นบอกว่าไม่ต้องบันทึกไว้เลยก็จะมีผู้ท่านผู้เชี่ยวชาญก็อาจจะบอกว่า มันมันเป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้น ในปัญหาของสังคม ถ้าหากว่าไม่บันทึกไว้เลยคือตัดทิ้งไปเลย ในปัญหาทั้งหลายทั้งปวงของบุคคลคนหนึ่งนี้ก็อาจจะกลับกลายเป็นปัญหาในวันข้างหน้าก็เป็นได้แต่ว่าไม่ไม่ใช่บันทึกไว้และ นำไปเปิดเผย เผยแพร่เพื่อให้ สาธารณชนได้รับทราบอันนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม สมเด็จ เจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัชระ ได้เสด็จเปิด สนามแบดมินตัน พระราชทานให้กับศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนบ้านกรุณาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งกระผมได้มีโอกาสร่วมอยู่ในพิธีวันนั้นด้วย ก็จะได้เห็นว่าเด็กได้ได้เล่นแบดมินตัน ถวาย พระองค์ท่านและทูลกระหม่อมก็ได้ทรงเล่นแบดมินตันด้วย ทรงเล่น table tennis ปิงปองนั่นเอง ที่ศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนเขตหนึ่งของจังหวัดระยอง เพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้นั่นเองที่ เราคิดว่าน่าที่จะนำมายึดมั่นเป็นฐาน แห่งความรู้ความเข้าใจความสำนึกแล้วก็ การกระทำ ของเด็กซึ่งประสบพบปัญหานี้และผู้ใหญ่ก็คงจะต้องช่วยกันสร้างแบบอย่างหรือว่าโรโมเดลให้เป็นสิ่งที่งดงามให้เกิดขึ้นแก่เด็กทั้งหลายนี้ได้ กระผมเคยเข้าไปที่ สถานพินิจและศูนย์ฝึกอบรมก็ครูอาจารย์ที่สอนทางด้านวิชาสังคมศึกษาก็เคย ให้เด็กๆค้นคว้าซึ่งก็ตั้งใจทำงานกันมากเลย ให้เด็กๆไปค้นคว้าหาประวัติของอดีตข้าราชการที่ทำงานแล้วประสบผลสำเร็จ มีชื่อเสียงกับชาติบ้านเมืองซึ่งเด็กๆไม่เคยรู้จักแต่เมื่อไปค้นคว้าดูแล้วและให้นำมาเสนอหน้าชั้นเรียนอย่างเช่นให้ไปค้นของพลเอกสิทธิจิรโรจน์ ของท่านอนันต์อนันตกูล ของท่านอารีวงศ์อริยะของท่านชนะศักดิ์ยุวบูรณ์ของท่านเจริญจิตณสงขลา ของหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลของหม่อมราชวงศ์จักรทองทองใหญ่ หรือแม้กระทั่งของท่านองคมนตรีนายแพทย์เกษมวัฒนชัย สิ่งที่ให้เด็กๆทำ อยู่นี้ก็เพื่อที่อยากจะให้เขาได้ แลเห็นว่าการพัฒนาตนเอง ตามรอยเท้าผู้ใหญ่เป็นสิ่งที่พึงกระทำ แล้วก็จะได้เกิดคุณภาพแก่ชีวิต เกิดขึ้นแก่ตนเองในบั้นปลายให้จงได้กระผมขอเชิญท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติรับชมคลิปสั้นๆความยาวประมาณสามสิบเศษวินาทีบรรยากาศของชั้นเรียน สถานพินิจ และคุ้มครองเด็กและเยาวชนและศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนในจังหวัดต่างๆครับ คือ พอดี ไม่น้อย ไม่มาก เนี่ยนี่คือองค์ รู้เข้าใจรักเข้าถึงสามัคคีพัฒนา ทั้งสองพระราชวาทของ ชีวิตที่เป็นสุข ความพอประมาณ ไม่สุดโต่ง ไม่ฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อ เดินสายกลาง เด็กๆตั้งใจกันตามที่ท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรติได้เห็น บางครั้งท่านผู้อำนวยการของสถานพินิจก็ให้เด็กขับร้องเพลงชาติ เพลงสรรเสริญพระบารมีก็ตั้งใจร้องกันโดยพร้อมเพรียงยืนตรง มีความ เป็นระเบียบเรียบร้อยมีวินัยมีความรักชาติบ้านเมือง กระผมขอกล่าวโดยสรุป มาในช่วงสุดท้ายแล้วก็คือ ปัญหา ทั้งแปดข้อโดยย่อนะครับว่า คณะกรรมาธิการของท่านประธาน วัลลภได้นำเสนอก็คือ เรื่องแรกคือสวัสดิการ อาหาร ท่านท่านก็ต้องเห็นด้วยอยู่แล้วว่าเป็นปัจจัยสำคัญเพราะว่า เด็กจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ก็คงจะต้อง ได้รับการบริโภคอาหารที่ มีความครบถ้วน ในทุกหมู่เพราะนั้นก็เลยกำหนดเขียนไว้ว่า กำหนดแนวทางด้านงบประมาณให้สอดคล้องกับจำนวนเด็กๆในศูนย์ฝึกแต่ละแห่ง นั้นถ้าศูนย์ฝึกใดเกิดหนึ่งแน่นมากอย่างเช่นทางภาคใต้ ในบางพื้นที่ ภาคเหนือที่เชียงใหม่ก็แน่น ที่อีสานจังหวัดอุบลราชธานีก็ถือว่าแน่นมาก ก็ก็ต้องช่วยขบคิดว่าจะ ระบายออกไปสู่ศูนย์อื่นได้อย่างไร ให้เกิดความพอดี อย่างเช่นที่บ้านกรุณา ท่านผู้อำนวยการบริหาร ได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ที่ศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนบ้านกรุณาของอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็ ศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนเขตสองจังหวัดราชบุรี ท่านผู้อำนวยการ ก็ ดูแลรับผิดชอบในเรื่องต่างๆนี้ อย่างเช่นการติดตามประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-bidding แล้วก็คอยตรวจสอบคุณภาพของอาหาร ตามโปรแกรมต่างๆเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่อง ข้อที่สองครับ ท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรติคงห่วงใยลูกๆหลานๆว่าเรียนหนังสือกันยังไงเพราะว่า ข้างนอกเองตอนนี้ก็เรียนกันออนไลน์แล้วข้างในเรียนกันยังไงก็ก็ออนไลน์เหมือนกัน แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับเราขาดบุคลากรทางด้าน คณิตศาสตร์เป็นต้น อักษรศาสตร์ ภาษาอังกฤษ วิชาทางด้านวิทยาศาสตร์ ก็ก็โชคดีที่ ศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนหลายแห่งจะมี นักศึกษาจากมหาวิทยาลัย ราชภัฏจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม จาก มหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์แล้วก็จากโรงเรียนร้อยตำรวจได้ได้ช่วยส่ง นักเรียนนักศึกษาเนี่ยให้ไปทำหน้าที่เป็นครูฝึกสอน พิเศษซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาของ นักเรียน นักศึกษาแล้วก็นักเรียนในร้อยเหล่านั้นนะครับ สิ่งนี้ถือว่าเป็นหัวใจอย่างมากเลยในเรื่องการศึกษาว่าเด็กจบออกมาแล้วจะได้ ไป เรียนต่อได้ แต่ทั้งนี้ทางบ้านคงจะต้องคอยติดตามดูแล ทางจังหวัดเมื่อเด็กกลับออกไปแล้วท่านผู้ราชการจังหวัดท่านอำเภอคงจะต้องกรุณามอบหมาย หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ช่วยติดตามดูด้วยไม่ไม่ใช่ปล่อยปละให้ให้เด็กกลับไปคบหาสมาคมกับ ผู้ใหญ่ชุดเดิมๆแล้วก็กลับกลายเป็นต้อง กลับคืนมาสู่สถานพินิจหรือศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนอีกครั้งหนึ่งหรืออีกสองครั้งสามครั้งยังไม่รู้จบเนี่ยก็แสดงว่าสังคมของพื้นที่นั้นมีปัญหาอย่างมากแล้วก็ผู้ใหญ่ปล่อยปละละเลย เอ่อ เรื่องที่สามการฝึกอาชีพ ก็ ทางคณะกรรมาธิการ ชุดของท่านประธานวัลลภก็นำเสนอ ในเรื่องของการพัฒนาสังคมที่อยากจะเห็น เด็กๆได้มีหลักสูตรพิเศษ เอ่อ เอ่อ อาจจะเรียกว่าเป็นหลักสูตรที่เข้มข้น ฝึกอบรมแล้วสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพได้จริงเมื่อออกไปแล้ว ก็น่าดีใจครับ บางคนได้เข้าเรียน อบรมในสถาบันปัญญาภิวัฒน์เป็นต้น เข้าทำงานในร้านสะดวกซื้อ แล้วก็ มีการฝึก นอกพื้นที่ ซึ่งซึ่งเราก็จะคัดเด็กที่มีระเบียบวินัย เชื่อใจได้คือคือไม่ใช่ออกไปฝึกนอกพื้นที่นอกศูนย์ฝึกนอกสถานพินิจและกลายเป็นหนีไปเลยนี่ซึ่งก็คงเคยมีเหมือนกันแต่ว่าในช่วงหลังไม่ไม่พบปัญหาเช่นนั้น พูดถึงจุดนี้กระผมขออนุญาตกราบเรียนว่าไม่ไม่ใช่ฟังดูแล้วทุกอย่างมันดีไปหมด แต่ว่าเด็กซึ่งเคยมีปัญหาอย่างเช่นท่านคงจำได้ แต่เราก็ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้ซ้ำซาก เพราะเกิดขึ้นนานมาแล้ว เป็นเวลาพอสมควรแล้วก็คือคนทำงานบนรถไฟ แล้วก็ มีการทำร้ายผู้โดยสารผู้หญิง บนรถไฟแล้วก็โยนออกนอกโบกี้รถไฟ ถึงแก่ชีวิตทุกท่านคงจำได้เพราะเป็นข่าวหน้าหนึ่ง สิ่งนี้ก็คงจะต้องมีการฝึกอบรมในเรื่องจริยธรรมคุณธรรมให้กับเด็ก เอ่อ ข้อเสนอแนะแทบจะสุดท้ายสุดท้ายนี่ก็คือ เอ่ออยากให้เด็กที่มีโอกาสเนี่ยได้ได้สมัครเข้าเป็น เอ่อทหาร กองประจำการ โดยโดยหลายคนได้มีประสบการณ์เช่นนี้และผลลัพธ์ที่เราได้ทำ เค พี ไอ ดูก็กลายเป็นว่าเด็กมีคุณภาพดียิ่งขึ้นมากเลย เอ่อการไปฝึกทหาร การมีพี่เลี้ยงการมีผู้บังคับบัญชา รู้จัก ระเบียบวินัยความรับผิดชอบ ก็ก็กลายเป็นว่าออกจากศูนย์ฝึกอบรมหรือสถานพินิจไปเรามีหน่วยทหาร พร้อมที่จะรับเด็กเหล่านี้ ที่ผ่านการสกรีนนิ่งการการพิจารณาจากศูนย์ฝึกแล้วว่ามีคุณภาพเพื่อให้รับการ ฝึกอบรมเป็นรั้วของชาติ ในที่นี้กระผมขอกราบเรียนว่ามีศูนย์ฝึกอบรมเขตหนึ่งจังหวัดระยอง ศูนย์ฝึกอบรมเขตสองจังหวัดราชบุรี และศูนย์ฝึกอบรม เด็กและเยาวชนเขตเจ็ดจังหวัดเชียงใหม่ ได้ดำเนินการเรื่องนี้อยู่ร่วมกับทางกองทัพบกแล้วก็ กองทัพอื่นๆที่ที่พร้อมจะพิจารณารับเด็กเหล่านี้เข้าไป ฝึกฝนและปฏิบัติ อีกสั้นๆนิดเดียวครับ การจัดที่พักอาศัยเรื่องนี้ก็สำคัญ อยู่แออัด กัน มากเกินควรหรือว่าห้องน้ำห้องท่า ไม่พอ ซึ่งซึ่งท่านคงไม่ต้องห่วงเพราะหญิงกับชายหญิงมีเปอร์เซ็นต์นิดเดียวแล้วก็แยกกันอยู่อยู่แล้ว ก็ไม่ไม่ได้มาอยู่รวมกันแต่แม้กระนั้นก็ดีเด็กชายล้วนๆนี่ก็ คงจะต้องพิจารณาถึงความสะอาดความเป็นระเบียบ ของสถานที่ พักพิงด้วย การดูแลสุขภาพก็เช่นเดียวกัน ก็คงต้องมีการตรวจประเมินสุขภาพของเด็ก เกี่ยวกับเรื่องความเครียดซึ่งมีเกิดขึ้นอยู่ไม่น้อยความซึมเศร้าโรคจิตเภทจิตเวช โรค อยากฆ่าตัวตายอะไรอย่างนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กไม่สมควรคิดเป็นอันขาดเพราะตามหลักพุทธศาสนาก็คือบาปและทุกศาสนาก็สอนเช่นนั้น ผู้บริหารสถานพินิจก็ต้อง หมั่นคอยดูแลเด็กทั้งหลายเหล่านี้ บวกกับครูที่เข้ามาช่วย ว่าจะให้คำแนะนำต่อเด็กอย่างไรที่จะพัฒนาเวลาต่างๆให้เกิดคุณภาพ แก่ชีวิตตนเอง ไม่ไม่คิดในเรื่องความซึมเศร้าในเรื่องความเครียดจนกระทั่งเกิดการทำร้ายตนเองไม่อยากที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสถานพินิจนั้นต่อไป เรื่องนี้น่าเป็นห่วงครับถ้าหากว่าเกิดขึ้นกับพื้นที่ใด ที่กระผมเองได้เคยได้เห็นก็จะถือว่าเป็นจุดเศร้าหมอง และกลายเป็นความ เสียใจของทุกคนที่พยายามทำงานเรื่องนี้ให้เกิดผลสำเร็จ แต่เราต้องมีการติดตามประเมินผลโดยตลอดเวลา การเยี่ยมเด็ก โดยสั้นๆครับอันนี้เป็นข้อที่หกแล้วบางคนก็มีญาติมาเยี่ยมสม่ำเสมอ บางคนไม่มีเลย ประเด็นที่ว่าไม่มีเลยนี่ ท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติก็คงจะคาดเดาได้เลยว่าอันนี้ก็คือปัญหาของเด็กอยู่แล้วไม่มีใครมาเยี่ยมเลย แสดงว่าพอปล่อยออกไปศาลพิจารณาให้ความเมตตาปล่อยตัวออกไป ก็คงไม่มีใครไปอยู่ด้วย อย่างเช่นเด็กรายหนึ่งบอกไปอยู่กับน้า น้าก็ต้องทำงาน หาเลี้ยงชีพแล้วเขาก็มีลูกของเขา ผมก็ไม่มีใคร สุดท้ายก็กลับไปคบกับคนกลุ่มเดิมซึ่งพเนจร มาพบกันอีกจนได้แล้วก็ให้เสพยา ทางครูอาจารย์ก็ต้องบอกกับเด็กบอกว่านี่เธอเคย ให้คำมั่นสัญญากับครูไว้ไม่ใช่หรือรักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมกันต้านยาเสพติดเนี่ยเราท่องจำกันอยู่ประจำไม่ใช่หรือ เด็กเหล่านี้ก็บอกก็ผมไม่มีกินเพราะกลับออกไปมันไม่ไม่ไม่มีใครเลยญาติ พ่อแม่ก็แยกทางกันแล้วก็ต่างคนก็ต่างมีครอบครัวกันใหม่ นี่ก็เป็นสภาพสังคมซึ่งน่าเห็นใจอย่างมากที่เกิดขึ้นโดยที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึง การรักษาพยาบาลครับเป็นข้อก่อนข้อสุดท้าย เรื่องนี้ศูนย์ฝึกแต่ละแห่ง รายงานว่ายังขาดบุคลากรที่มีความรู้พื้นฐานทางการแพทย์ ที่ใช้ความช่วยเหลือในกรณีเหตุการณ์ฉุกเฉิน ก็ใครอยากจะมีอย่างน้อยที่สุดที่เรียกว่าเครื่อง เอ่อ กระตุ้นหัวใจไฟฟ้า เอ่อ ที่เรียกว่า เอ อี ดี นะครับ นั้นเครื่อง เอ อี ดี นี้ก็คือ เอ่อเครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าเป็นขนาดกระเป๋าหิ้วไม่ไม่ได้ต้องการเครื่องใหญ่โตอะไรมากแต่ถ้าเครื่องนี้มีเกิดขึ้นได้ประจำทุกศูนย์ ในกรณีฉุกเฉินก็จะทำให้ท่านผู้บริหารสถานพินิจเกิดความ มั่นใจความอุ่นใจที่จะเกิดความปลอดภัยแก่เด็ก สุดท้ายครับข้อที่แปดความเตรียมพร้อมก่อนปล่อย ความเตรียมพร้อมก่อนปล่อยท่านผู้พิพากษาศาล เด็กเยาวชนนี่ก็ให้ความเมตตาอย่างมาก เพราะเห็นว่าเข้ามาแรกๆได้คะแนนที่ที่นี่เขาจะกลับกันคือเข้ามานี้ได้คะแนน สี่หรือห้านี่ถือว่าแย่มาก ไม่ไม่ใช่คิดตามแบบการศึกษาในระบบปกติสี่เป็นคะแนนเต็ม แต่เข้ามาสี่ถึงห้านี่ถือว่าแย่มากนั่นเขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยจนทั้งกลายเป็นสาม สองแล้วก็หนึ่ง สุดท้ายก็ได้รับการพิจารณาให้ออกไปทดลองการดำรงชีวิต ข้างนอก จะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่บางคนก็ตกใจมากเลยกลับมาอีกทีหนึ่งกลายเป็นทำงานให้กับบริษัทที่มีชื่อเสียงแล้วก็มี บริษัทมัคคุเทศก์บอกว่า ตอนช่วงก่อนโควิดที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามานี่บอกชอบมากเลยลูกหลานที่ไปจากสถานพินิจเนี่ยเพราะทำงานไม่ไม่ไม่กรีดกราย ไม่ชักช้าไม่เลือกงาน ให้ออกไปกลางร่มให้กับนักท่องเที่ยวตอนฝนตกหนักเนี่ยจะออกกันไปทันทีต่างจากเด็กที่เรียนจบ ทางสายอื่นซึ่ง ซึ่งเขาเปรียบเทียบให้ฟังก็ก็ดูจะเป็นตัว เค พี ไอ ที่เรานำมาพิจารณาแล้วก็บอกกับเด็กๆว่าความเพียรอยู่ที่ไหนความขยันขันแข็งอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น ดังนั้น ข้อเสนอแนะในส่วนสุดท้ายนี้ก่อนปล่อยก็คือ ทางกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนโดยท่านผู้บริหาร มีท่านอธิบดีรองอธิบดีลงไปถึงทั้งถึงศูนย์ฝึกและสถานพินิจโดยท่านผู้อำนวยการ ก็จะมีการประสานงานกับสถานประกอบการเพื่อรับเด็ก ต่างๆเหล่านั้นเข้าทำงาน ถ้าหากว่าในระหว่างอยู่ในศูนย์ฝึกอบรมและสถานพินิจมีโอกาสได้เรียนจนกระทั่งจบหรือถ้าไม่จบออกไปก็ไปเรียนต่อข้างนอก ให้จบกศนเป็นอย่างน้อย ก็จะเป็นคำตอบว่าเด็กทั้งหลายเหล่านี้จะจะมีพื้นฐานทางด้านการศึกษามาพอสมควร มีวุฒิทางกศนแล้วก็มีอาชีพเข้าทำงานได้เลี้ยงตัวเองได้ เป็นความหวังให้กับประเทศชาติ สมตามกระแสพระดำรัสในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในรัชกาลปัจจุบัน ครับขอบพระคุณท่านประธานที่เคารพอย่างสูงครับ